เรื่องผีสั้นๆ ไม่ว่าเห็นอะไร อย่าพูด เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของลุงผมนะครับ ราวๆสี่สิบปีก่อน แถวบ้านของคุณลุง นิยมการฝังศพมากกว่าการเผาครับ คุณลุงก็เริ่มต้นอาชีพเป็นคนดูแลสุสานมือใหม่ ต้องไปฝึกงานกับหัวหน้าที่ทำหน้าที่มานานมากแล้ว ช่วงสัปดาห์แรกเนี่ย ลุงกับหัวหน้าก็ไปขุดหลุมฝังศพด้วยกัน จำนวนหลุมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เสียชีวิตตอนนั้นแหละครับ ต่อมาเมื่อเริ่มชินงาน ลุงก็ถูกใช้ให้ขุดหลุมอยู่คนเดียว แต่ยังไงก็ตาม หัวหน้างานเขาก็เตือนลุงนะครับว่า ถ้าได้ยินเสียงอะไร เห็นอะไร ได้ยินอะไร หรือว่าได้กลิ่นอะไรก็ตามเนี่ย อย่าพูดอะไร เงียบๆไว้ ตอนแรกลุงก็ไม่เข้าใจความหมายหรอกครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง ตอนนั้นลุงก็กำลังขุดหลุมฝังศพอยู่คนเดียว ช่วงเย็นนะครับ ลุงก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนี่แหละครับ จากหลุมที่มีศพถูกฝังอยู่เรียบร้อยแล้ว มันห่างจากหลุมที่กำลังขุดไปประมาณ สองสาม เมตรได้ มันเป็นเสียงที่ฟังดูเศร้าโศกมากเลย แล้วก็มีเสียงเหมือนความเจ็บปวด แบบเหมือนเสียงทรมานแสนสาหัสนะครับ ตอนนั้นลุงก็เลยหยุดพักครู่หนึ่งครับ แล้วลุงก็หันไปมองรอบๆ ไปมองข้างหลัง ไปมองคนนู้นคนนี้ ตอนนั้นครับ ลุงเห็นร่างของคนหลายคนอยู่ในสุสานที่ควรจะว่างเปล่าครับ ร่างหนึ่งกำลังเดินจากหลุมศพหลุมหนึ่งไปยังที่แห่งหนึ่ง บางคนก็นั่งย่อตัวร้องไห้อย่างเศร้าโศก บางคนก็ยืนนิ่งไม่ทำอะไรเลยครับ ยืนเฉยๆอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้มองลุงไม่ได้อะไร จังหวะที่ลุงของผมกำลังยืนตะลึงอยู่ หัวหน้างานของลุงก็มาแตะไหล่ลุง แล้วก็สะกิดเรียก บอกให้ขุดหลุมต่อไป หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังออกมาจากหลุมเปล่าที่กำลังขุดอยู่ มันเป็นเสียงของผู้หญิงที่กำลังร้องไห้ขอความช่วยเหลือ หลังจากนั้น หัวหน้าเลยบอกลุงว่า ให้ออกจากหลุมนั้น แล้วไปขุดหลุมอื่นก่อนดีกว่า